สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรม วันนี้อยากจะมอง เรื่องการแก้ไขปัญหา อย่างจริงจังอย่างเด็ดขาดต่อสังคมนะครับ สิ่งที่เราได้พูดมาหลายตอนนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวิกฤต ของอนาคต ของสังคมไทย เศรษฐกิจไทย และอนาคต ของประเทศไทยเลยทีเดียว วันนี้ ทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าในข่าวแต่ละวันแต่ละวันนั้น เกิดปัญหามากมายกับคนร้ายที่วันนี้ ทำร้ายคนทำร้ายชีวิต อย่างไม่หยุดยั้ง ท่านผู้ชมครับ จากใน Facebook ที่เขียนมา ประมาณ 60,000 กว่าข้อความนั้น สะท้อนให้เห็นเลยว่า ยอมรับไม่ได้ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ที่สู่ขั้นวิกฤตของสังคมไทย ทุกคนนั้น ล้วนแต่สนับสนุน ให้เกิดการประหารชีวิตอย่างจริงจังครับ เพราะว่า คนเหล่านี้นั้น วันนี้กำลังขยายตัวขึ้น ผมนั้นเคยเสนอนะครับว่า ประเทศไทยนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำความผิดถึงขั้นที่ฆ่าคนตายแล้วก็ฆ่าคนตายซ้ำซากหลายครั้งหลายครั้งแล้วก็ครั้งต่อๆมาคนเหล่านี้นั้นมีเหตุผลอะไรครับที่เราจะเก็บเขาไว้ มีเหตุผลอะไรครับที่เราจะสงสาร คนร้ายเหล่านี้ วันนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของสังคมไทย และผมไม่เชื่อเรื่องการสูญพันธุ์ของประชาชนหรือประชาชาติไทยนะครับ ว่าเราจะประหารคนสักหมื่นคนนั้น ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยครับ ผมเป็นคนที่มีความคิด ไม่ใช่สุดโต่ง แต่ผมมีความคิดในสิ่งที่ ถูกต้อง ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าประเทศไทยเรายังคง สิ่งที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติต่อคนที่เป็นคนร้าย คนชั่วร้ายแบบนี้แล้วแล้วก็สังคมไทยอาจจะ ไม่มีใครอยู่และผมอาจจะเป็นหนึ่งในคนนั้นครับที่ผมไม่อยู่ประเทศนี้ เพราะผมขาดความมั่นใจประเทศนี้ ประเทศนี้ ไม่มีความปลอดภัยสำหรับผมอีกต่อไปอันนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตสำหรับผมครับ วันนี้ประเทศไทยเราต้องจริงจัง เราต้องเด็ดขาด กับคนที่ไม่สามารถที่จะแก้ไข และทำให้ดีขึ้นได้อีกแล้วด้วยการประหารชีวิตครับแต่การที่เราจะประหารชีวิตใครนั้น เรื่องกระทรวงยุติธรรมนั้นจะต้องโปร่งใสจะต้องถูกต้อง และ จะต้องมั่นคงครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่จะทำให้สังคมไทยของเรานั้นมีความปลอดภัย และมีความน่าอยู่เช่นประเทศอื่น ก็คือ การดำเนินการจะต้องมีความเด็ดขาด แล้วก็มีความถูกต้อง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ